ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน JNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 2 พฤษภาคม 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับเป็น NBA รอบเพลย์ออฟ 8 ทีมสุดท้าย ลงสนามทั้งหมด 2 คู่ครับแล้วก็หยิบยกมาวิเคราะห์ทั้ง 2 คู่ โดยคู่แรก 6 โมงครึ่ง Detroit Pistons เปิดบ้านเจอกับ New York Knicks ส่วนคู่ที่ 2 ครับการดวลกันระหว่าง 2 ทีมแกร่ง LA Clippers เจอกับไก่ทอด Denver Nuggets 9 โมงเช้าครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 เกมนี้ครับไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับก็มา 1 แล้วก็เจ็บไป 1 ครับก็ออกสตาร์ทแบบสวยๆกับทางด้านฮุสตันร็อกเก็ตครับเจอกับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ ก่อนลงสนามฮุสตันเป็นต่อประมาณ 3-4 คะแนนครับแล้วก็คู่นี้ผมไม่เลือกเชียร์ฝั่งเจ้าบ้านฮุสตันร็อกเก็ตครับคิดว่าสะพานทองคงไม่เน้นเกมนี้เท่าไหร่ครับน่าจะอยากไปปิดซีรีส์ที่บ้านของตัวเองเชสเซ็นเตอร์มากกว่าและรูปเกมก็เป็นเช่นนั้นครับฮุสตันร็อกเก็ตขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบครับแล้วก็สุดท้ายเอาชนะไปด้วยสกอร์ขาดลอย 131-116 คู่แรกก็เรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบครับแต่คู่ที่ 2 ก็ต้องผิดพลาดไปครับเนื่องจาก LA Lakers ครับก่อนแข่งเป็นต่อมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟอยู่ประมาณ 5-6 แต้มครับ แต่ก็เริ่มออกสตาร์ทไปก็ไม่สวยซะแล้วครับเป็นทางด้านทีมเยือนครับนำโดยแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟบุกมานำตั้งแต่ต้นจนจบครับ LA Lakers ก็พยายามที่จะตีเสมอนะครับแต่สุดท้ายก็โดนทิ้งไปอีก เป็นทางด้านทิมเบอร์วูฟเข้ารอบต่อไปในซีรีส์ชนะไป 4-1 เลเกอร์ตกรอบไปแล้วครับ การวิเคราะห์ในวันนี้ Detroit Pistons อันดับ 6 ครับในสายตะวันออกเจอกับ New York Knicks ทีมอันดับ 3 ในสายตะวันออก โดยเจ้าบ้านนำโดยเคทคันนิงแฮมทีมฮาร์เวย์จูเนียร์ออซ่าทอมสันโทเบียสแฮร์ริสและก็จาเลนดูเรนครับผู้เล่นบาดเจ็บมีแค่ทางด้านจาเดนไอวี่เท่านั้น ส่วนทีมเยือนครับ New York นิกส์นำโดยจาเลนบรันสันกับคาร์ลแอนโทนีทาวเสริมด้วยโอจีนูโนบี้มิเกลบิเจสครับแล้วก็โจสฮาร์ต โดยทางด้าน New York นิกส์ครับเกมล่าสุดก็น่าเสียดายครับมีโอกาสที่จะปิดซีรีส์ในบ้านตัวเองครับแต่ก็แพ้คาบ้านไปด้วยสกอร์ 103-106 ครับ เกมนี้ครับก็ยังถือเป็น Elimination Game สำหรับ Detroit Pistons ครับจะแพ้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับทุกสำนักมองว่า Detroit ครับได้เปรียบเพราะเล่นในบ้าน เป็นต่อ New York นิกส์อยู่ประมาณ 2-2.5 แต้มครับแต่วันนี้ผมไม่เห็นด้วยครับคิดว่านิกส์น่าจะบุกมาสู้ได้แล้วก็ปิดซีรีส์ได้สำเร็จกัดฟันเลือกทีมเยือน New York นิกส์ ส่วนคู่ที่ 2 ครับการพบกันทางด้านเจ้าบ้าน LA Clippers เกมล่าสุดก็ผลงานไม่ดีครับ วันนี้จะได้แก้แค้นอีกครั้งกับทางด้านไก่ทอด Denver นักเก็ต เจ้าบ้าน LA Clippers ทีมอันดับ 5 สายตะวันตกนำโดยเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนกับเทพบุตรหน้านิ่งคาวายเลียนาร์ดเสริมด้วยอิเวซ่าซูบักนอร์แมนพาวแล้วก็คริสดัน ส่วนทีมเยือน Denver นักเก็ตครับนำโดยมหาเทพตัวอีดิทนิโคลาโยคิชครับเสริมด้วยจามาลเมเร่ อารอนกอร์ดอน คริสเตียนบราวน์แล้วก็ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์สถานการณ์ล่าสุดเป็น LA Clippers ครับตามอยู่2-3 ในซีรีส์ถ้าเกมนี้เกิดพลาดท่าแพ้คาบ้านขึ้นมาก็ปิดซีรีส์ทันทีครับ Denver นักเก็ตเองครับถ้าบุกมาชนะเกมนี้ได้ก็จะเข้ารอบ 4 ทีมสุดท้ายสายตะวันตกทันทีครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เล่นกันที่ Intuit Dome Arena ครับผมก็ยังซื้อเกมในบ้านของ LA Clippers คิดว่าน่าจะต่อซีรีส์ได้ไปถึงเกม 7 ครับวันนี้เป็นต่อประมาณ 5-6 แต้มขอเลือกฝั่งเจ้าบ้านแม้ผลงานเกมล่าสุดจะไม่ดีก็ตามก็ยังเชื่อใจเจ้าเคราเจมส์ฮาร์เดนกับคาวายเลียนาร์ดทัศนะจารย์เจ 2 คู่ 2 พฤษภาคม 2025 วิเคราะห์ทั้ง 2 คู่ครับ Detroit Pistons เจอกับ New York Knicks เลือก New York Knicks ครับส่วนอีกคู่เลือก LA Clippers ครับคิดว่าซีรีส์นี้น่าจะไปยาวจนถึงเกม 7 ที่บ้านของ Denver Nuggets
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์ basketball NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add Line ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ